สวัสดีครับพี่น้องหากินแบบบ้านๆครับผมวันนี้พาพี่น้องมาใส่เบ็ด ห้วยป่าไผ่ครับผม วันนี้มาอีกฝั่งหนึ่งนะ ฝั่งนี้สิหกจักหน่อยนะครับผมนี่ ด้านหลังมีแต่ปลา ก็วันนี้สิใส่เหยื่อ จิ้งหรีดนะครับผม นี่ครับผม เป็นจิ้งหรีด จิ้งหรีดที่หาไต่กลางคืนนะครับผมหาไต่มานำให้หน้า เอามาใส่เบ็ดให้พี่น้องได้เบิ่งนำกันว่า ห้วยป่าไผ่ หมายนี้จิ้งหรีดเฮาสิทำงานบ่ครับผม ก่อนหน้านี้เอาเหยื่อกุ้งมาใส่นะครับแต่ผมใส่ฟังเป็นแปลน ก็เดี๋ยวมันเปลี่ยนเป็นเหยื่อจิ้งหรีดลองเบิ่งว่าสิเป็นยังไงครับ กับเบ็ด สี่สิบหลังครับ เหมือนเดิมครับผมใส่เบ็ดเบอร์หน่อยจังหน่อยเพราะว่าเสียบเหยื่อแมลงมันจัง บ่ค่อยตายนะครับใส่ใส่ส่วนนี้ใส่เหยื่อตัวหน่อย <laughs> เหยื่อแมลงเนี่ยเหยื่อกุ้งเหยื่อหยังหน่อยๆก็ใส่เบ็ดเบอร์แปดนะครับผม ก็ เบิ่งกันครับผมว่าสิเป็นจังไดเนาะครับผมหมายฟังทางนี้สิหกจังหน่อยไปครับผมไปใส่เบ็ดไปลุยน้ำกันครับ ไปครับ ครับผมก็จากหกๆอยู่นะครับผม ปลาก็มีอยู่ด้วยครับแต่ว่า อยากหาหมองใส่อยากหน่อยไม่บ่อน ปลายังว่าพี่น้องบ่อน นั่น ปลาตองหน่อย ปลาสลิด บ่อนค่อยๆอ่ะครับผมลุยกันครับมาเนี่ย น้อง ฮ้อนครับฮ้อนหลายนอนเฝ้า สมุนมาเศร้าแห้งเลย บ่ได้ใส่ไกลกันนะพี่น้องมันห่วยมันไปยาก ใส่ใกล้ๆกันเลย ปลาหน่อยมาตอดเหยื่อน้ำก้นนะพี่น้องเหยื่อหล่อนไปแล้ว เอาพี่น้องเดี๋ยวผมสิขออนุญาตใส่ไปเรื่อยๆนะ เดี๋ยวจึงถามว่าเบิ่งผลงานกันครับผม อยากไปอยากจังหน่อย หกๆเนี่ยครับ หลังหนูปลาตีทั้งก้นพี่น้อง นี่ครับผม ถือเลี้ยวครับ กินเร็วนะ คอคอ โอ้ย ใส่สวยนะครับผม ใส่ปนเลย โอ้พี่น้อง หลังนี่ หลังนี่ดึงจนจมเลย ปลายังเหรอพี่น้อง ติด ของ โอ้โห ตัวใหญ่เลยครับผม โอ้ย กินเร็วเลย ตึมเลยตึมเลยครับ ยังไหวเลยครับตัวนี้ โอ้โห นี่ สองตัวเลยเดี๋ยวพี่น้องเลยวัดใส่อยู่ใส่เบ็ด โอ้ย ผมคิดว่าจะกินเร็วปานนี้ ใส่ถุงเหยื่อเลย ครับผม ใส่ขึ้นไปนะอยู่งานตื่นอยู่นี่แหละอู้ ได้ยินแต่เสียงต่อมมาหนึ่ง เสียงสวบ คอพี่น้อง หาใส่ต่อครับ นี่มันยุ่มสีเป็นตะมีพี่น้องแต่มันหกมันเข้าไปบ่ได้ แต่สมุนผมหมุนอยู่บน สวัสดีครับพี่น้องสวัสดีตอนเช้านะครับผม พาพี่น้องมาเลาะเบิงเบ็ดนะครับเดี๋ยวเลาะเบิงมองเป็นแปลนนี่ก่อนครับ สรุปได้ใส่เบ็ดสามสิบกว่าหลัง <laughs> เหยื่อบ่พอครับ เหยื่อมันหลอนเร็วปลาหน่อยตอดเร็วครับเมื่อวานปลากินเร็วนะตอนค่ำได้สองตัวนะปลาคอ ไปครับผมไปเลาะเบิงกัน พี่น้อง หลังนี้มีหลุ่นนะครับเบ็ดโกงแต่ว่าหลังนี้ โอ้ยหลังนี้ โอ้ปลาดุก ดุกงามๆเลยครับผม โอ้โห โอ้ยเหลืองใหญ่งาม สวยครับ เสียบไปก่อนพี่น้องเดี๋ยวเบิ้งหลังไก่กันก่อน ตุ๊โตบ่ล่ะ หลังนี้เป็น คอครับ ตัวนี้ตัวบ่ใหญ่ ครับผมสองหลังติดเลย สองหลังติดเลยพี่น้อง โอ้โห ลุก ไงอีกแล้วโอ้ย ห้องแอบๆเลยน้อง ไงครับผม เอา หกนะพี่น้อง น้ำมันต้องลดลงอีกจักหน่อย นี่สิไปยังไง โอ้ ปลายังถือเว้ย เห็นขาวๆพี่น้อง คอหน่อย เหยื่อผมคือลอยอยู่ทั้งฝ่า โอ้โหลังนี่ถือ ปลาคือฟูองลงสีพี่น้อง คือตายวะ ครับผม แต้มนี้ตาย หลังนั้นเหยื่อ เหยื่อลอยเลย เหยื่อบ่ลงผืนจังไดจังไดวะ น้ำบกสูงจังได บูบูบูปลาบูปลา โอ้ โอ้พี่น้องอุ้ยหลังนี่ก็ถือได้เนี่ยปลาคอหัวสักจริงดิ่งยืน เดี๋ยวผมเบิ่งหลังพี่ก่อน หลังพี่มันสะเทือนครับพี่น้องมันสะเทือนนั่นนั่นนั่น สะเทือน สะเทือนสะเทือนสะเทือน หนึ่งครับผมสะเทือน เส เทือนน้ำสะเทือนบุก สวยครับสวย เฮ้ย ของใหญ่อยู่ครับพี่น้อง ของใหญ่อยู่ โอ้ นี่ครับผม สวยๆครับตัวนี้ งามงามงาม โอ้ ลงไปแล้วลงไปซะก่อน เบ็ดมันเบอร์หน่อยนะพี่น้องเพราะว่าใส่เหยื่อมาเลี้ยง ปลาสิ เพิ่นเลย ปลาสิหลุดง่าย นี่ กลับมาเบิ่งหลังนี่พี่น้องโอ้ หลังนี่ตัวใหญ่อยู่เด้มันคือหัวสักแนวนี้ โอ้ เบิ่งครับ โรยลงไป ลงไปพันเนี่ยขึ้นมาบ่ได้ หัวสักเลย เฮาก็ดิ่งเนี่ยนี่เฮาก็ดิ่ง สวยอีกแล้วครับนี่ แต้มงามๆ วางไว้ก่อน นี่ครับพี่น้อง กูเบ็ดเรียบร้อยแล้วเนาะครับเบิ่งผลงานกันครับบัดนี้ โอ้ปลาไป ผมว่าปลาสิอยู่หลอกจัง มัน มันไปใส่บ่ได้พี่น้องมันมันหก เข้าไปบ่ได้ นะครับผมเบิ่งผลงานกันครับ นี่คือผลงานครับผม ในปลาจากตัวเนาะ รอบเช้าเนี่ยสอง ห้าหกตัว หกตัวนะครับรอบรอบแรกเนี่ยที่ใส่ไปมันกินเลยเนี่ยสองตัวนะครับ กันหมูปลาดุกตัวนี้ เหลืองอุยหุยเลยครับตัวนี้ ในการในการครับหวยปลาไผ่เฮา บ่ผิดหวังครับ นี่ครับพี่น้องผลงานเฮา <laughs> เต็มเต็มครับ เช้านี่ เจ๋วๆเลย รอบค่ำก็ได้รอบเช้าก็ถือว่าได้การอยู่ ห้วยป่าไผ่บ่ผิดหวังครับพี่น้องพอได้อยู่ได้กินอยู่ครับห้วยป่าไผ่เฮา นี่แหละครับผมเอา เหยื่อจิ้งหรีดมาลองลองเบิ่งก็ถือว่าได้การอยู่ครับ ก็ฝากเป็นกำลังใจหากินแบบบ้านๆครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งไว้จังบ่พลาดคลิป คลิปต่อไปสิมีหยังก็ทารุณทาเบิ่งนำกันครับ มื้อนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ